เรื่องย่อซีรี่ส์เกาหลี Mercy For None ดับแค้นไร้ปรานี กรุงโซล ยามค่ำในฤดูหนาว สถานีรถไฟใต้ดินสายเก่าที่ผู้คนพลุกพล่านตลอดวัน กลับเงียบงันเมื่อถึงชั่วโมงลึก ชายร่างสูงในเสื้อแจ็คเก็ตดำหม่น เดินก้าวลงจากขบวนรถไฟอย่างมั่นคง ไม่มีใครจำเขาได้ ไม่มีใครใส่ใจว่า ชายคนนี้เคยเป็นชื่อที่ถูกกระซิบในโลกมืดของเกาหลีใต้ นัมกีจุน อดีตมือขวาแห่งแก๊งบงซาน ชื่อที่เคยสั่นสะเทือนในวงการอาชญากรรมเมื่อกว่าทศวรรษก่อน กีจุนหายตัวไปจากวงการนานถึง 11 ปี เขาเคยหลีกหนีจากทุกอย่าง ตัดขาดอดีต หยุดชีวิตที่เปื้อนเลือดไว้กับการเฉือนเอ็นร้อยหวาตัวเอง เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่มีวันกลับมาเป็นนักล่าอีก แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อข่าวการเสียชีวิตของนัมกีซอก น้องชายแท้ๆของเขาเดินทางข้ามทะเลมาถึง การตายที่ไม่มีใครสนใจกับรอยแผลที่ไม่มีใครสอบสวน กีซอกถูกพบเป็นศพในโกดังร้างแถบซังโด ร่างถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยท่ามกลางเศษขยะอุตสาหกรรม บาดแผลตามร่างกายบ่งชี้ว่าเขาถูกทรมานก่อนตาย แต่รายงานของตำรวจสรุปสั้นๆว่า เป็นอุบัติเหตุจากการทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่น และก็ปิดแฟ้มคดี แต่กีจุนรู้ดีว่านั่นไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ นั่นคือคำเตือนว่า เขาย้อนกลับเข้ากรุงโซลในเงามืด กลับไปยังล่วงที่เขาหนีมา เพื่อหาคำตอบว่าใครเป็นคนพรากน้องชายของเขา สิ่งแรกที่กีจุนทำคือ ไปหาช่วยฮันซอก อดีตสายบัญชีของแก๊งบงซาน ฮันซอกกลายเป็นชายแก่ที่ใช้ชีวิตสงบในร้านขายของชำ แต่เมื่อเห็นกีจุนยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ เสียงของอดีตก็กลับมาก้องในหัว ฮันซอกจอมเปิดปากบอกข่าววงในว่า ตอนนี้แก๊งบงซานไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว กูจุนโม ลูกชายของหัวหน้าแก๊งกำลังยึดอำนาจโดยใช้ความรุนแรงและเงินสกปรกในการควบคุมระบบใหม่ เขายอมใช้วิธีที่แม้แต่รุ่นพ่อยังไม่กล้าแตะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเจ้าหน้าที่รัฐ การปล่อยยาเสพติดในโรงเรียน หรือแม้แต่การลักลอบค้ามนุษย์ กีซอกซึ่งเป็นน้องชายของกีจุน คือหนึ่งในไม่กี่คนที่กล้าคัดค้าน กีซอกพยายามเปิดโปงธุรกิจด้านมืดของจุนโม และมีแนวโน้มว่าเขาจะได้ข้อมูลลับบางอย่างที่สามารถล้มเครือข่ายทั้งเครือข่ายได้ แต่เขาไม่มีโอกาส กีจุนเริ่มต้นสืบจากการคิมดองอิล สมาชิกระดับล่างที่ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับจุนโม เขาแฝงตัวเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่งที่ดองอิลมักแวะเวียน ดองอิลเมื่อเห็นกีจุนก็ถึงกับหน้าเผือดขึ้น ความกลัวในดวงตาสะท้อนอดีตที่ยังฝังแน่นในจิตใจ ใต้แสงไฟสลัว กีจุนกดตัวดองอิลติดกับผนังซอย เขาไม่ถามซ้ำ ไม่พูดซ้ำ แค่เอ่ยชื่อน้องชาย ดองอิลก็ยอมสารภาพ เบื้องหลังการตายของกีซอกไม่ใช่เพราะเรื่องเล็กในวงการ แต่เป็นแผนลอบสังหารที่เชื่อมโยงกับลีกึมซอนอัยการหนุ่มไฟแรง พึ่งภายนอกดูเป็นคนดี แต่แท้จริงเป็นเงามืดของอำนาจที่กำลังแผ่ครอบคลุมวงการยุติธรรม กึมซอนกำลังทำงานร่วมกับจุนโม เพื่อสร้างพันธมิตรใหม่ระหว่างมาเฟียกับรัฐ และกีซอกคือเหยื่อรายแรก หลังจากปล่อยให้ดองอิลหนีไปพร้อมรอยแผลเตือนใจ กีจุนกลับไปยังห้องเช่าเก่าๆ เขาเปิดกล่องใต้พื้นไม้ ภายในมีไม้เบสบอลเก่าที่เคยเปื้อนเลือด รูปของกีซอก และสมุดบันทึกเล็ก ๆ ที่เขาเคยเขียนชื่อศัตรูไว้เมื่อครั้งยังเป็นนักล่า เขาปิดกล่อง หยิบไม้ขึ้นมา บอกกับตัวเองว่า ไม่ใช่เพื่อล้างแค้น แต่เพื่อเอาความจริงกลับคืนมา
รีกึมซอน ชายหนุ่มวัย 30 ปลายๆ ที่มีโปรไฟล์สะอาดสะอ้าน เป็นอัยการดาวรุ่ง ผู้ถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรองอัยการสูงสุดในเวลาอันใกล้ ทว่าภายใต้ฉากหน้าที่ประณีต คือความสัมพันธ์ลับกับกูจุนโม หัวหน้าแก๊งบุงสารคนปัจจุบัน ซึ่งใช้ตำแหน่งของกึมซอนลบข้อมูลคดี โยนความผิด และฟอกเงินผ่านองค์กรการกุศล สิ่งที่ทำให้กีจุนโกรธที่สุดคือ น้องชายของเขาเคยรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ แต่กลับถูกฆ่าตัดตอนก่อนที่จะได้ส่งข้อมูลให้สื่อ กีจุนเริ่มกลับไปติดต่อเครือข่ายเก่าที่เขาเคยรู้จัก และหนึ่งในนั้นคือพักมินแจ อดีตนักข่าวอิสระที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ด้านการเมืองสายแฉ มินแจเคยเป็นคนเดียวที่สัมภาษณ์กีจุน เมื่อครั้งเขาหายตัวจากวงการในอดีต มินแจตกใจมากที่เห็นกีจุนกลับมาอีกครั้ง แต่เมื่อได้ฟังเรื่องนำกีซอก และหลักฐานที่กำลังจะถูกเปิดโปง เขาตัดสินใจเข้าร่วมในทันที มินแจบอกว่ามีเพียงคนเดียวที่อาจยังมีร่องรอยของข้อมูลเดิมที่กีซอกรวบรวมไว้ นั่นคือโช ดงอู อดีตโปรแกรมเมอร์ฝ่ายไซเบอร์ข่าวกรอง ที่เคยซ่อนฐานข้อมูลหลายอย่างให้กับนักข่าวพลเมือง โชดงอู หลบซ่อนตัวหลังจากถูกหมายหัวจากหลายกลุ่มอำนาจ เขาใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังในย่านที่ไม่มีใครคิดจะหา การหาตัวโชดงอูไม่ง่ายเลย กีจุนและมินแจต้องขุดเบาะแสจากกลุ่ม NGO กลุ่มนักสิทธิมนุษยชน และฮิปสเตอร์ใต้ดิน เพื่อรวบรวมตำแหน่งที่เป็นไปได้ สุดท้ายพวกเขาก็พบเขาในโกดังดัดแปลงเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ ที่เขาใช้ซ่อนตัว โชดงอู ในวัยเกือบ 40 ปี กลายเป็นชายผอมซีดที่เต็มไปด้วยรอยสัก เขาปฏิเสธอย่างแข็งขันในตอนแรก แต่เมื่อได้ยินชื่อของกีซอก เขาก็ชะงัก เขายืนยันว่ากีซอกเคยส่งไฟล์ Shadow 13 มาให้ ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่เขายังไม่กล้าปลดล็อก เพราะเกรงอันตราย หลังจากการถกเถียงอยู่นาน เขาตัดสินใจจะร่วมมือกับกีจุนและมินแจ โดยมีเงื่อนไขว่า ต้องเปิดโปงทุกอย่างผ่านช่องทางที่ไม่มีใครควบคุมได้ ขณะเดียวกัน ฝั่งกูจุนโมและลีกึมซอนก็เริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูกสะกดรอย พวกเขาส่งคนตามสืบความเคลื่อนไหวของพรรคมินแจ และในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ก็รู้ว่ามีการเชื่อมโยงกับนัมกีจุน มือสังหารรับจ้างระดับแนวหน้าที่เคยทำงานกับกีจุนในอดีต ยุนแจฮัก ถูกเรียกตัวกลับมาจากญี่ปุ่น เพื่อรับภารกิจพิเศษ ปิดปากโชดงหู และสกัดกั้นแผนการทั้งหมด ในค่ำคืนฝนตก กีจุนกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของน้องชายอีกครั้ง ที่นั่นเขาพบกล่องไม้เล็กๆ ซ่อนอยู่หลังกรอบรูป ภายในคือสมุดโน้ตบุ๊กดำและแฟลชไดรฟ์หนึ่งอัน สมุดนั้นเต็มไปด้วยลายมือของกีซอก เป็นแผนการล้มระบบที่เขาเตรียมไว้ และบันทึกถึงพี่ชาย ถ้าพี่ได้อ่าน แสดงว่าผมคงไม่รอด แต่ผมรู้ว่าพี่จะไม่ปล่อยให้พวกมันอยู่สุขแน่ กีจุนพูดกับตัวเองเบาๆว่า พวกแกเลือกเกมนี้เอง ฉันก็จะเล่นให้สุดเหมือนกัน
เสียงฝนตกพรำลงบนหลังคาสังกะสีของโกดังเก่า ที่โชดองอูใช้เป็นที่หลบซ่อน สายฝนซัดลงมาอย่างไม่มีวี่แววจะหยุด ราวกับสะท้อนถึงสถานการณ์ที่กำลังบีบรัดรอบตัวนำกีจุน เขาเฝ้ามองหน้าจอแล็ปท็อปเครื่องเก่า ที่เพิ่งปลดล็อกไฟล์ Shadow 13 ได้สำเร็จ ภายในเป็นเอกสารจำนวนมาก ไฟล์วิดีโอ และบันทึกการสนทนาที่เชื่อมโยงผู้มีอำนาจระดับสูงเข้ากับเครือข่ายฟอกเงิน การฆ่าปิดปาก และการจัดการข่าวสารของสื่อหลัก ในบรรดาหลักฐานทั้งหมด สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ คลิปวิดีโอความยาว 47 วินาที ที่ปรากฏภาพของลีกึมซอน นั่งร่วมโต๊ะกับแก๊งมาเฟียในต่างประเทศ และผู้แทนภาครัฐบางราย ขณะรับเงินใต้โต๊ะ วิดีโอนั้นถูกถ่ายด้วยกล้องแอบซ่อน ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนบันทึกไว้ โชดองอู ยืนยันว่าถ้าคลิปนี้หลุดออกไป มันจะไม่ใช่แค่ข่าวฉาว แต่จะกลายเป็นพายุการเมืองระดับประเทศ ในอีกด้านหนึ่ง กูจุนโม หัวหน้าแก๊งบงสาร เริ่มแสดงท่าทีหวาดระแวง เขาเรียกประชุมลับกับฝ่ายข่าวกรองของตน และยืนยันว่าต้องตัดตอนให้ได้ก่อนที่ข้อมูลจะหลุดไปถึงมือสื่อ เขามอบหมายงานให้ยุนแจฮัก มือสังหารในตำนานที่เคยอยู่ฝ่ายเดียวกับกีจุน แต่ปัจจุบันทำงานให้ทุกฝ่ายที่จ่ายมากกว่า แจฮักได้รับคำสั่งสั้นๆว่า ตามหาโชดองอู และกำจัดเขาให้เร็วที่สุด โดยที่ไม่รู้ว่ากีจุนก็อยู่ในแผนนั้นด้วย พักมินแจยังคงเป็นคนกลางที่ประสานแผนการเปิดโปงกับเครือข่ายนักข่าวอิสระ และช่องทางปล่อยข้อมูลออนไลน์ แต่ภายในใจเขาเริ่มรู้สึกหวั่นไหว วันหนึ่ง มินแจได้พบกับเพื่อนเก่าที่ปัจจุบันทำงานในกรมสอบสวนกลาง เพื่อนคนนั้นเตือนอย่างตรงไปตรงมาว่า มินแจ นายกำลังเล่นกับไฟนะ คนที่นายยุ่งด้วยตอนนี้มันไม่ใช่แค่พวกมาเฟีย แต่มันคือรัฐ นั่นทำให้มินแจกลับไปเงียบๆและเริ่มเก็บกระเป๋าเดินทางไว้ใกล้ตัว เขารู้ว่าหากเรื่องนี้ล้ม เขาอาจจะต้องหายไปจากแผ่นดินเกาหลีไปตลอดกาล หลังจากได้รับข้อมูลจากไฟล์ Shadow 13 กีจุนวางแผนจะปล่อยข้อมูลผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ของมินแจ พร้อมแนบสำเนาไปยังองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันและนักข่าวระดับนานาชาติ แต่ก่อนแผนจะเริ่ม พวกเขาทั้ง3คนถูกลอบโจมตีในโกดังเก่า กลางดึก รถตู้สีดำจอดห่างออกไป100 เมตรไม่ถึงนาที เสียงกระสุนแรกเจาะทะลุกระจกโกดัง ทำให้โชดองอูบาดเจ็บทันทีที่แขนซ้าย กีจุนไม่รอช้า เขาหยิบปืนที่ซ่อนไว้ใต้พื้นไม้ ยิงสวนออกไป พร้อมกับสั่งให้มินแจแบกตัวโชดองอูหลบหลังผนังปูน เสียงปืนดังต่อเนื่องกว่า3 นาที ก่อนที่ฝ่ายลอบสังหารจะล่าถอยไป แต่ไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้ พวกเขาเพียงต้องการทดสอบการตอบสนอง เช้าวันต่อมา กีจุนพาโชดองอูไปหลบพักที่บ้านร้างในชานเมือง ส่วนตัวเขาไปพบเพื่อนเก่าอีกคนที่ชื่ออิมจูยอง อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองที่เคยเป็นแหล่งข้อมูลลับในอดีต และยังมีเส้นสายกับคนในองค์กรระดับสูง กีจุนถามว่า ถ้าอยากให้ความจริงนี้ถึงมือสาธารณะโดยไม่มีใครแทรกแซง ต้องเริ่มจากตรงไหน จูยองเพียงยิ้มมุมปากก่อนตอบว่า นายพร้อมจะให้คนทั้งประเทศรู้แล้วหรือยังว่าน้องชายตายเพราะอะไร และนายพร้อมจะกลายเป็นศัตรูของรัฐบาลหรือเปล่า กีจุนไม่ตอบ เขาเพียงกำไม้เบสบอลในมือตนให้แน่นขึ้น แล้วหันหน้าออกนอกหน้าต่างที่มองเห็นกรุงโซลในยามค่ำคืน
อากาศในย่านชานเมืองตอนเช้า เย็นเฉียบ หมอกจางๆ คลุมบ้านร้างที่นำกีจุนนำโชดองอูมาหลบภัย สายตาของโชดองอู แม้ยังอ่อนแรงจากบาดแผลที่แขน แต่ยังคงจับจ้องที่หน้าจอแล็ปท็อปเก่าๆอย่างตั้งใจ กีจุนต้มบะหมี่ให้และคอยดูแลเขาเงียบๆ ในระหว่างที่หลบซ่อนทั้งสามเริ่มวางแผนใหม่ การเผชิญหน้าเมื่อคืนเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่า พวกเขาถูกจับตามองอยู่ทุกฝีก้าว และศัตรูก็พร้อมลงมือทุกเมื่อ พักมินแจกลับเข้าเมืองพร้อมติดต่อสื่ออิสระบางแห่ง แต่ทุกครั้งที่เริ่มเล่าเรื่องก็ถูกขัดจังหวะอย่างไม่เป็นธรรมชาติ นักข่าวบางคนตอบปฏิเสธด้วยท่าทีหวาดกลัว บางคนยอมฟังแต่ไม่กล้าเผยแพร่ หนึ่งในนั้นกระซิบว่า ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มาควบคุมทุกห้องข่าวแล้ว ใครแตะกึมซอนหายหมด ข้อมูลเริ่มรั่ว คนที่มีอำนาจรู้แล้วว่า Shadow 13 ยังไม่ถูกปล่อย และมันยังอยู่ในมือกลุ่มเล็กๆ ยุนแจฮักเริ่มลงมือจริงจัง เขาเงียบขรึมและไม่พูดเกินคำจำเป็น เขาไม่ได้ตามล่าเป้าหมายด้วยความโกรธ แต่ด้วยหน้าที่ที่ฝังลึก เขาใช้ข้อมูลจากระบบสืบสวนเถื่อนในการแกะรอยบ้านหลบภัยของโชดองอู ในคืนวันหนึ่ง เขาเดินเข้าใกล้บ้านร้างนั้นพร้อมอาวุธเก็บเสียงครบมือ แต่เมื่อถึงที่เขากลับพบเพียงความว่างเปล่า โชคยังเข้าข้างฝั่งของกีจุน ก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมง มินแจสังเกตว่ามีคนขับรถวนเวียนไม่ต่ำกว่า3รอบรอบชานเมือง ทำให้ทั้ง3ตัดสินใจย้ายที่พักทันทีโดยไม่รอให้เกิดเหตุซ้ำ พวกเขาหลบไปอยู่ในเขตชนบทของจังหวัดเคียงซังเหนือ บ้านไม้หลังหนึ่งที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีโทรศัพท์ และไม่มีไฟฟ้าช่วงกลางคืน ทุกอย่างถูกปิดกั้นไว้เพื่อความปลอดภัย ในความเงียบของชนบท กีจุนเริ่มฝึกใช้อาวุธอีกครั้ง เขาเคยห่างอาวุธไปนาน แต่ตอนนี้เขารู้ดีว่าความสามารถเหล่านั้นคือเครื่องมือเดียวที่เขามี คืนหนึ่ง ขณะนั่งรอบกองไฟ มินแจถามกีจุนตรงๆ พี่ทำทั้งหมดนี้เพราะแค่แค้นที่น้องชายตายหรอ กีจุนมองเปลวไฟที่ลุกวาบก่อนตอบว่า ตอนแรกใช่ แต่ตอนนี้มันมากกว่านั้น พวกมันเหยียบหัวทุกคนที่เคยพยายามเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ รวมถึงกีซอก และตอนนี้มันจะไม่มีใครอีกแล้วที่ต้องตายเงียบๆแบบนั้นอีก คำพูดนั้นทำให้ทั้งมินแจและโชดองวูบเงียบไป แต่ในใจกลับยิ่งแน่นแฟ้นในภารกิจ โชดองอูเปิดคลิปเสียงที่ซ่อนอยู่ในไฟล์ Shadow 13 เป็นบทสนทนาโทรศัพท์ระหว่างลีกึมซอนกับชายคนหนึ่ง พวกเขากำลังตกลงกำจัดบุคคลที่เป็นอุปสรรค และเสียงในสายก็เอ่ยชื่อหนึ่งที่ทำให้กีจุนช่าหน้า คือกีซอก เสียงของกึมซอนพูดว่า เขาเก็บไฟนั้นไว้แล้ว ฉันไม่รู้ว่าอยู่กับใคร แต่มันต้องจบตอนนี้ ถ้านายอยากได้ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม อย่าทำให้ฉันผิดหวัง เสียงปลายสายตอบ จัดการคืนนี้ไม่ให้เหลือ หลักฐานชัดเจนแล้ว ไม่ใช่แค่การฆ่าปิดปาก แต่นี่คือการปราบผู้เปิดโปงอย่างเป็นระบบภายใต้หน้ากากการเมือง เมื่อได้ข้อมูลนี้ กีจุนตัดสินใจว่าพวกเขาจะกลับเข้าโซลอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อการปล่อยข้อมูลในที่ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เขาเลือกสถานที่ ศูนย์แถลงข่าวนานาชาติที่ใกล้มหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ เพราะรู้ว่าจะมีสื่อจากต่างประเทศและเครือข่ายนักศึกษาประชาธิปไตยร่วมอยู่ด้วย รถแวนเก่าค่อยๆ เคลื่อนผ่านถนนเปียกฝนในยามค่ำก่อนที่พายุจะโหมกระหน่ำ นำกีจุนในเบาะคนขับ มินแจถือกล้องถ่ายวิดีโอ และโชดองอูถือแฟลชไดรฟ์ในมือ ไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่นั่นคือความจริงที่อาจล่มทั้งรัฐบาล
ฟ้ารุ่งก่อนตะวันขึ้น ขอบฟ้าในกรุงโซลเริ่มเผยสีเทาสลัว รถตู้คันเก่าของนำกีจุน จอดอยู่หลังโกดังเก่า ใกล้กับศูนย์แถลงข่าวนานาชาติ พักมินแจกำลังเช็คอุปกรณ์ถ่ายทอดสดอย่างเร่งรีบ ส่วนโชดงอูถือแฟลชไดรฟ์แน่นในมือ สีหน้าบอกชัดว่า เขาไม่มีทางปล่อยให้ข้อมูลในนั้นสูญหายอีก แผนของพวกเขาเรียบง่ายแต่เสี่ยง ถ่ายทอดสดข้อมูลจากไฟล์ Shadow 13 พร้อมเผยคลิปเสียงและวิดีโอของลีกึมซอน โดยตั้งใจให้สื่อจากต่างประเทศ และกลุ่มเคลื่อนไหวทางสังคมที่มาร่วมงานแถลงข่าวประจำปี ได้เห็นและบันทึกไว้ก่อนที่รัฐบาลจะสามารถเซ็นเซอร์ใด ๆ ได้ทัน ทว่าพวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่เตรียมพร้อมในเช้านั้น กูจุนโมและลีกึมซอน ได้รับรายงานความเคลื่อนไหวจากหน่วยขาวเถื่อนตั้งแต่กลางดึก คืนก่อนพวกเขาสั่งเคลื่อนกำลังติดอาวุธ ในคราบของบอดี้การ์ดเพื่อปิดล้อมสถานที่ไว้ล่วงหน้า และในเงามืดของตึกฝั่งตรงข้าม ยุนแจฮัก มือสังหารไร้เงา ก็จับตาดูเป้าหมายผ่านกล้องเล็งระยะไกล เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ภารกิจ แต่มันคือคำเตือนครั้งสุดท้ายที่จะไม่พูดซ้ำ มินแจและโชดงอูเดินตรงเข้าสู่ห้องประชุมย่อยของศูนย์แถลงข่าว ในมือมีแฟลชไดรฟ์และกล้องถ่ายทอดสดที่เชื่อมเข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนานาชาติ พวกเขาเตรียมไว้ทุกอย่างตามแผน ส่วนจีจุนอยู่ที่ด้านนอก คอยดูต้นทางและประสานหนีฉุกเฉิน ทันทีที่การถ่ายทอดสดเริ่มต้นขึ้น เสียงคลิปของลีกึมซอนกับชายลึกลับที่เอ่ยชื่อนำกีซอก ก็ดังขึ้นผ่านลำโพงเบาๆ เขารู้มากเกินไป เราปล่อยเขาไว้ไม่ได้ คลิปวิดีโอจากกล้องซ่อนที่ถ่ายลีกึมซอนรับเงินใต้โต๊ะ ถูกฉายขึ้นหน้าจอ นักข่าวจากต่างประเทศเริ่มยกกล้องขึ้นถ่าย สีหน้าตกใจและสับสนของผู้ชมเต็มห้อง แต่ไม่ทันให้จบวิดีโอ ไฟในห้องก็ดับวูบ เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดิน ทหารในเครื่องแบบบุกเข้ามาด้วยท่าทีรุนแรง บางคนแสดงหมายจับปลอม บางคนสั่งปิดกล้องสื่อ มินแจถูกผลักล้ม โชดงอูรีบปกป้องแฟลชไดรฟ์และวิ่งฝ่าวงล้อมออกไป แต่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ปลอกกระสุนกระเด็นตกพื้นข้างตัวเขา ไม่ใช่กระสุนจากพวกทหาร แต่จากบนตึกฝั่งตรงข้าม ยุนแจฮักที่เล็งไว้แล้ว แต่ไม่ยิงให้ถูก เพียงต้องการเตือนว่าเรารู้ทุกอย่าง กีจุนที่อยู่ด้านนอก รีบขับรถพุ่งเข้ามาเบี่ยงความสนใจ ขณะที่โชดงอูกระโจนขึ้นรถพร้อมมินแจที่ใบหน้าเปื้อนเลือดการไล่ล่าเริ่มต้นขึ้น เสียงไซเรนปลอมจากรถทหารดังตามมาไม่หยุด กีจุนขับเลี้ยวหลบอย่างเชี่ยวชาญ ก่อนจะขับเข้าอุโมงค์ใต้ทางด่วนและหลบเข้าโกดังร้างอีกแห่งที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้า ทุกคนหายใจหอบ สีหน้าเคร่งเครียด แต่ที่สำคัญคือ Flash Drive ยังอยู่ โชดงอูตัดสินใจสร้างเซิร์ฟเวอร์จำลองในรถ พวกเขาไม่สามารถใช้แพลตฟอร์มใหญ่ได้อีกแล้ว เพราะถูกบล็อกทันทีหลังเริ่มไลฟ์สด เขาเลือกใช้เครือข่ายลับระดับล่าง เชื่อมไปยัง Darknet Broadcasting Hub ที่สามารถเผยแพร่โดยไม่ผ่านระบบควบคุม แม้จะไม่มียอดคนดูหลักล้าน แต่เขารู้ว่าผู้ที่จำเป็นต้องเห็น จะเห็น เขาคลิกปุ่มอัปโหลด Shadow 13 ทีจุนนั่งหลังพวงมาลัยรถในโกดังร้าง พักมินแจพยุงโชดงอูที่หมดแรง และบนหน้าจอมือถือของพวกเขา ตัวเลขผู้ชมขณะนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของเมือง ลีกึมซอนกำลังรับสายจากชายไม่ระบุชื่อ ที่พูดเพียงว่า ทุกอย่างถูกเผยแพร่แล้ว แกจะเลือกหนียังไงล่ะ
ตัวเลขยอดผู้รับชม Shadow 13 พุ่งทะยานขึ้นราวกับพายุ ผ่านระบบเครือข่ายลับ คนทั่วประเทศเริ่มเข้าถึงข้อมูลที่ถูกปิดกั้นมานาน บางส่วนเริ่มแชร์ต่อผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมคำแฮชแท็กว่า justice for กีซก ล้างบางบงซาน กึมซอนต้องรับผิด กลุ่มองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างประเทศ เริ่มแถลงการเรียกร้องการตรวจสอบการทำงานของรัฐ ขณะที่ประชาชนชาวเกาหลีใต้บางส่วน เริ่มรวมตัวกันประท้วงหน้าศาลากลาง นำกีจุนยืนมองเหตุการณ์เหล่านี้จากหน้าจอแท็บเล็ตในโกดังลับ แม้บนใบหน้าจะนิ่งเฉย แต่แววตาเปล่งประกายแห่งความหวังครั้งแรก นับตั้งแต่น้องชายเสียชีวิต ลีกึมซอนอยู่ในคฤหาสน์ส่วนตัว ไม่ปรากฏตัวที่สาธารณะ นับตั้งแต่คลิปหลุด เขาโทรศัพท์หาหลายฝ่ายที่เคยร่วมมือ แต่เสียงจากปลายสายล้วนปฏิเสธ รับสายด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครอยากตายพร้อมเขา เขาลองโทรหากูจนโม แต่ไม่มีใครรับสาย ทุกช่องทางของอำนาจที่เคยครอบครองกำลังถอยหนีจากเขา เหมือนตึกที่พังทลายเพราะตัดเสาค้ำยันออกทีละต้น กูจุนโมต่างจากกึมซอน เขารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่จะรอให้คลี่คลายเอง เขารวบรวมกองกำลังสุดท้ายที่เหลือ และสั่งการให้เก็บพวกมันให้หมด ก่อนที่คลิปอื่นจะถูกปล่อยออกมาอีก โดยเฉพาะพักมินแจ ซึ่งเป็นจุดกระจายข่าว และโชดงอูที่ยังครอบครองข้อมูลต้นฉบับ กีจุนรู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางหลบได้อีกต่อไป จะต้องจบทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง
หลังจากวิเคราะห์ช่องทางการเงินและเบาะแสต่างๆ โชดงอูพบว่ากูจุนโมกำลังเตรียมออกนอกประเทศผ่านช่องทางท่าเรือใต้ดิน ที่เคยใช้ค้ามนุษย์ในอดีต พักมินแจไม่เห็นด้วยที่จะเสี่ยงเข้าไปในนั้น แต่กีจุนกลับพูดเพียงว่า ถ้าเราปล่อยให้เขาหนี ทุกสิ่งที่เราทำมาจะสูญเปล่า สุดท้ายทั้งสามตัดสินใจบุกท่าเรือร้างริมทะเลตะวันตกในคืนฝนตก ในความมืดที่มีเพียงเสียงคลื่นซัดฝั่ง และสายฝนที่กระทบเหล็กขึ้นสนิม กีจุนรอบเข้าคลังสินค้า พบกับกูจุนโมที่อยู่ท่ามกลางลูกน้องติดอาวุธ กูจุนโมแสดงท่าทางดูแคลน พร้อมเอ่ยถึงนำกีซกอย่างไม่ใยดี เด็กคนนั้นคิดจะเปลี่ยนประเทศ แต่มันลืมไปว่าประเทศนี้ไม่ใช่ของคนดี คำนั้นเป็นเหมือนเชื้อไฟสุดท้าย กีจุนพุ่งเข้าปะทะ ลูกน้องกูจุนโมเปิดฉากยิง โชดงอูซุ่มยิงจากด้านหลังคลังสินค้า ส่วนมินแจแอบปล่อยสัญญาณถ่ายทอดสดเสียงจากคลังเก็บสินค้าไปยังช่องทางเดิม ในที่สุด กีจุนสามารถจับตัวกูจุนโมได้พร้อมหลักฐานเสียงสดที่เผยแพร่ทันที โดยเสียงของกูจุนโมในระหว่างการปะทะ เผยถึงการสั่งฆ่าหลายราย รวมถึงคำสั่งตรงต่อกึมซอน ให้จัดการปิดปากเจ้ากีซก เมื่อสัญญาณถ่ายทอดถูกปล่อยออกไป เสียงในโกดังกลายเป็นประโยคสุดท้ายที่ประชาชนทั่วประเทศได้ยินจากแก๊งบงซาน พวกแกมันแค่แมลงตัวเล็กๆ ที่คิดว่าตัวเองเปลี่ยนโลกได้ วันถัดมากูจุนโมถูกจับอย่างเป็นทางการ พร้อมกึมซอนที่พยายามหนีแต่ไม่พ้น ข้อมูลที่เผยแพร่ผ่าน Shadow 13 ถูกยืนยันโดยองค์กรนานาชาติว่าเป็นของจริงทั้งหมด รัฐบาลชุดปัจจุบันประกาศลาออกทั้งคณะ ขณะที่ประชาชนชุมนุมเฉลิมฉลองความชัยชนะของผู้เปิดโปงนำกีจุนไม่ได้รางวัลหรือคำชื่นชม เขาหายตัวไปอย่างเงียบๆหลังจากส่งตัวกูจุนโมให้ตำรวจ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน บ้างว่าเขากลับไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ บ้างว่าเขากำลังสู้กับอีกเงาหนึ่งที่ใหญ่กว่าในแดนไกล แต่ในทุกเช้าวันใหม่ ชื่อของนำกีซก ผู้กล้าเปิดโปงและพี่ชายของเขานำกีจุน จะกลายเป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลัง เพราะเมื่อความยุติธรรมไม่เคยปราณีใคร ความเงียบก็ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป รับชมได้ที่ Netflix